ไปเลยนี่มันหวานแท้นี่ ไปครับ
พ่อมัน
นี่เอเนี่ยนี่เอเนี่ย
โอ้ต้มสิมีเนาะ
เออ
อันมันลอกคนแย่ที่ตอน
ปลาพริกตัวนี้ไอ้น้องของพระขโมยเมื่อกี้ เออของข้าแล้วของข้าแล้ว
นี่ไง
อะไรทางเฮ็ดคือเมื่อกี้นี่นะเขาบ่ฮู้เนาะ ยางยางทางหลัง
เหมือนบึ้มใช่
แล่นมากระบี่กลับมาทางหลัง
อีเลาะมานี่เออ
โอ้ แม่นยังแม่นยังของแท้ของแท้ ทางเฮ็ดปังปังปังเลยนี่
ปลาใหญ่แล้วนี่จริงๆเนาะ
โอ้ปลาบิ๊กมันใหญ่มันใหญ่
ปลาอยู่กินเขาต่อกินเลยก็ พักเลย พวกเนี้ย เทน้ำเอาไว้สัก คิดมือนึง เอาออกเป็นทางแบบ
เหนียวดิ ตัวนั้นมันดังขึ้น
ที่แม่มอง
ไว้ซะนะ
มันนอนนี่นะ
ทันคนตั้งไข่สินะ
ผมมือติด
ไอ้น้องเฮานี่นะ
ขายเลขกี่มันเนี่ย ขายเลขกี่มัน
เลขวะ ขายบ้านแบบ มานั่งนี่นี่มาขายเลย
ที่มีสัญญาณกันเนาะ ต้นไม้ขึ้นลงมา
ซับในเมืองมันบ่ได้เงินกูแล้วจะน่ะมันเอาเลย
มีเลย โอ้ติดกันขา
ที่อยู่บ้าน ที่อยู่บ้านคอยเขาเขาจ้างให้ปลูกได้ไหมเด็ก
ช่วงพุ่นแหละ
เขาจะจ้างนะ
อันนี้บ่สนามเลี้ยงงัวฮะ
โอ้ทันฮอด
บ่อันนี้หยังเฮือนเขา
น้ำเนี่ยเพื่อนห้องส่วนของนี้
เนี่ยคืออยู่น้ำที่เราน้ำตู้ซอยเด้อซอยเนาะ
ก็ได้มาเพื่อนก็ได้
เอาสว่านตัวใหญ่ จอสี่หู
ตอนนี้บรวแล้วลูกยางเอาเลย อาบตาตีอาบขาหมดคือโตเลย ซุกไปได้สิ ตัวเจ้า ว่าที่คำนี้เลยก็มาลูกเอาคนอาแคงนี่ละ ยังคามเลย
เฮ้ยลกไปบางข้าง อันนั้นเวลาเขาเฮ็ดเฮ็ดเฮียน ลงตัวจริงเป็นยังไง
นี่ตะกี้รถเติมปีน
สลัดสลัด
ไป รอดเลย
พี่จะได้จิตใจ คือเจ้ากลับฮอดอยู่ที่
พอ
ถ่ายเห็นคนเขาได้
อืม
เห็นบ่นี่
เห็นเห็นเจ้าแน่ มาเด้อพี่น้องเด้อปลาเต้นเด้อปลาเต้นเด้อพี่น้องเด้อ เต้นนี่ปลาเต้นเด้อกุ้งเต้นเด้อ ไปกินแล้วมากินเด้อ เด้เบิ่งแม่ สุดยอด
ลามปลาโอ้เข้มได้เลย
นี่บนนอนข้าพเจ้า เด้อนี่บนนอนข้าพเจ้าเด้อ
เดี๋ยวไหลเนาะ
อืม บนบนนอนข้าพเจ้าเด้อ
เห็นกุ้ง
เออนี่เลยเนาะกุ้ง
นี่เหรอกุ้ง
อยู่อยู่ป่าอยู่ดงคือเก่าแล้วพี่น้องเด้อ นี่มีปูมีปลากินจังซี่แหละ ชีวิต กินโอ้
โอ้
ตะปูตะปูเบ้ยตะปู
แซ่บ
อ๋อตะปู โอ้ เด้อพี่น้องเด้อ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 พี่น้องพี่น้องนี่พี่น้องปลา
พวกเราจะว่ากูกินดิบเนาะ
อืม อืมผู้ เฮ็ดเนาะเฮ็ดแล้วอืม
เคยกิน
พี่น้อง
แต่โดนกินกันนึง โอ้คักเลย
หอม หอมใส่ ปะสองสามตอนเด้อ อืมพี่น้องอันนี้อันนี้บ่อนนอนข้าพเจ้า มาเฮ็ดงามงามบ่อนนอนก็ได้ ผู้ครัวผู้พ่อครัวแม่ครัวก็โอ้ย แต่งกินมานี่อยู่ป่าอยู่เด้งเด้อพี่น้องเด้อ นี่นี่นี่ยกอีกแล้วนี่โอ้โห ฮ้อน มาธรรมดา พี่น้อง จะได้ เต็มเลยเออ
เด้เขาอยู่บนมิถุนานี่ก็น่ากัน
เออนี่นี่
เราเป็นคน
เป็นทหารแล้วลูก จับจอบจับเสียมอยู่ข้างล่างห้องการ
โอ้มันเฮ็ดเองใช่ไหม
ตากแอไปตากไหลตากแอเนี่ย แอของแต่เนี่ยนี่
เดาซะจะพ่นยังวะ พ่อน้ำมันนี่ซะมือจังฝน
บ่เมื่อคืนนี่มันก็ตกเด้ฮอนยามันตกแล้วนี่นะ
ข้อซะข้อซะ ข้อซะจะเฮ็ดจังซั่นข้อซะ
ขอหลาย
คอแห้งๆ คอน้ำแห้งๆเนาะ
เป็นทหารเด้อลูก เป็นทหารเด้อพ่อ
ข้อซะข้อซะอย่าพ่นซะ
ขอมาหลายๆเหรอ
เอาโน้ต เอาไปเอาจกเอาโลจกมาเอาไปอย่าง
อดทนเด้อสหายเด้อ แนวหลังเขาทุกข์กว่าเฮานี่อีก
เดินทางเดินทาง
เป็นอะไร เป็นอะไรจิตใจช่วงนี้น่ะ เคน เป็นอะไร
เพื่อนพี่น้อง
ทุเที่ยงวะ
ใจขนาดคือกันอยู่วะ
บ่คือได้บ่อุ้มเรียนแล้วตัวนี้
ผมเนี่ยโอ้ยนี่เปียกเว้ย
บ้านนำไปใส่
เปียกมันยาก
สินอนพื้น
เป็นนอนปืนขนาดนี้
ชั่วโมงนึงยังวะการันตีนะการันตีให้ เป็นอะไรทางนั้นน่ะ
โอ้เปียกเปียก
<laughs> มันสิได้ให้ไผนำ ฝนตกฝนตกพี่น้องเอ้ย
อย่ามาเด้ออย่ามาเด้อ
หืม
นอนได้เลยยังไง
เอาบ่ เออกันผู้เดียวเขานอนได้อยู่
มีคนมีพยานคน
เออวิกปอกบ่มีเด้ โอ้ยมนอยู่หั่นแหละ โอ้ล่ะกินน้ำเค้ก โอ้น้ำก็ไปหายมาคือกันเนาะ
ทำให้หันเบิดนะ เพราะเฮานี่ โล ฝนตกวันนี้อยากหน้าเลย อย่าซาซาซาไปไป ถ่ายผู้อื่น
เป็นอะไร เป็นอะไรจิตใจ
จิตใจ
ฝนตกเมื่อกี้นี่
บ่อยากทุ่มเที่ยง
เนี่ยสูงสูง
เนี่ยบ่ข้ามใส่อูขึ้นเนาะ
เออจังว่าแหละ ผมค่อยก็
ข้าม
คือกันแหละแต่ว่าผมค่อยใส่
บ่คือ
บ่ทันมาฮอด
ตัวข้ามใส่อูนี่ให้มันขึ้นนี่ ข้ามใส่ไม้นี่
เมื่อกี้เนี่ยค่อยยังสิข้ามไม่ค่อยเอาไม้ตัวนี้มาข้ามบ่เทิงเลย
โอ้โหลิ้นเกมเสย ว้าที่โทษสายหญ้าเห็ด เป็นอะไร ระวังได้นอนได้เป็นไฟนี่ โอ้ โอ้ละเอียดเนาะ
บ่มีปัญหา
คัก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 
พวกมึงบ่เปียกวะ
เอะเอะ
โอ้เพิ่นเอาคลิปมาน่ะ
เอาคลิป โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คือลูกบ่มีพ่อมีแม่แล้ว
โหนอกแก้วเนาะ โอ้สบายเนาะบ่นอนตัวเนาะโอ้เฮ็ดหมอนี่เฮ็ดบ่นอนคักเว้ยบิ๊ก นี่เด้ บ่นอนมันเฮ็ดคักได้บ่นอนมันได้เบิ่งแม่ดีโห
ฮักแล้วเนาะเนี่ยขึ้นเที่ยงมา
เป็นอะไรสินอนตักพลมานี่ บายหาเฮ็ดได้มื่นข้างสะดย่างบ่ได้ก็
มันมาฟุกได้ได้มึงได้
บ่โดนเด้อสายเด้อ สมัยตะกี้เฮากันในนี่ล่ะทุกคือกัน จะน้อยเจ้าหรอก โอ้
เอาไม้หันตัด
อยู่นี่ป้าตัวเสบียงอาหารผลิตเรื่อยๆเนาะเสบียงอาหารเนาะ
หมดตลอดนะ
หน่วยหน่วยหน่วยบดเนาะ
เอาไม้มาห้อง
อ้าวคือว่านอนอูคือลงเลย
เอาสองสามคนเนาะ
โอ้
นอนครับเป็นนอนคนเดียวเนาะ
บัดนี้
อยู่นำกัน
บอส
เป็นอะไรจิตใจ อ้าว เป็นอะไร โอ้โอ้
อย่ามาอย่ามา
อย่ามา
พี่ลูกน้องไฟซ้ายเนาะ แจ้งดีเนาะ
อย่ามาอย่ามา
บอก
จะได้ความรู้สึก นี่ยังจะว่าบ่ฝากถึง ผู้ใหญ่บ่
อยู่บ้านเดียวกันนั่นแหละ
อยู่บ้านเดียวกัน อ่าปลาซุกแล้วบอกว่ากันกินแล้วก็แล้วเอ้ย
เรียบร้อย
เป็นทหารเด้อลูก
อันอันอันเรียบร้อยบ่แม่นว่าสุกได้เบิดแล้ว
บ่แม่นบ่ได้กินคนหาม ป่ามันลงลงเท่าเนี่ย